ครับวันนี้จะมาสาธิตวิธีการใช้ชุดตรวจ Rapid Test นะครับ ใน 1 กล่องเนี่ยก็จะบรรจุ Rapid Test แบบนี้ 25 ชุด นะครับ พร้อมเข็ม นะแล้วก็ ปากกาสำหรับใส่เข็มยิงนิ้ว จิ้มนิ้วนะครับ แล้วก็น้ำยา buffer 1 ขวด โอเคมาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเราก็เอาแอลกอฮอล์ชุบสำลีเนี่ยเช็ดนิ้วที่เราต้องการจะใช้ ในการที่จะเจาะ นิ้วนะ พอเช็ดแล้วเนี่ยรอให้แห้งก่อนนะครับ เราอย่าเพิ่งรีบเจาะที่นิ้ว เพราะว่าเดี๋ยวถ้า หยดเลือดเรามาผสมกับแอลกอฮอล์จะมีปฏิกิริยาที่เปลี่ยนไปนะ เราเอาเข็มจริงๆแล้วจะมีหัวเข็มเนี่ยถอดหัวเข็มทิ้งใส่ขวดไว้นะครับ นำหัวเข็มใส่ไว้ในปากกานะครับ ปากกาเนี่ยจะมีสามารถปรับความลึกของหัวเข็มที่จะทิ่มลงไปในนิ้วเราเนี่ยได้ 9 ระดับนะครับ เราก็ปรับใช้ให้เหมาะกับเรานะครับ อันนี้แล้วแต่บุคคลเลย ถ้านิ้ว บางก็เบอร์เล็กหน่อยนะครับ เราก็ดึงกระบอกข้างหลังไปข้างหลังนะครับ อันนี้คือพร้อมใช้งาน ทดสอบดูได้เรากดปึ้งมันจะยิงออกมานะครับ ในชุดตรวจมีอะไรบ้างนะครับ ชุดตรวจก็จะมีตัวแผ่น test ตัว cassette test นะครับ หาโต๊ะเรียบๆใช้ในการวางแผ่นทดสอบ แล้วก็ หลอดดูดหยดเลือดนะครับ เราจะดูดหยดเลือดมา ที่ระดับประมาณตรงเนี้ยที่นิ้วผมชี้นี่นะครับ โอเคเรามาเริ่มกันเลย มองเห็นไหมประมาณนี้นะ พอเรา เรียบร้อยเตรียมพร้อมที่จะเก็บหยดเลือดแล้วเราก็ไล่นิ้วเรานะครับดันเลือดมาที่ปลายนิ้วเรา แล้วก็เอาปากกาเนี่ยวางลงตรงปลายนิ้วแล้วกดยิง ปึ๊บ แล้วก็บีบ นะครับ ให้หยดเลือดออกมา เห็นไหมเอ่ย บีบให้หยดเลือดออกมาปั๊บเราก็ใช้หลอดดูดเนี่ยดูดครับ ประมาณนี้นะ เราจะหยดเลือดเราลงตรงช่องสี่เหลี่ยมนะครับ ดูนะ บนช่องสี่เหลี่ยม สำหรับหยดเลือดนะครับ แล้ว เราจะหยดเตรียมนาฬิกาจับเวลาไว้นะครับ เราจะหยดน้ำยา buffer เนี่ย2 หยด ลงไปที่ช่องกลมๆ2 หยดอ้วนๆเลย 1 2 นะครับ เราเริ่มจับเวลา นับถอยหลัง 10 นาที เราสังเกตดูถ้าเกิดว่า ผ่านไป 2 นาทีแล้วนะครับ ตัวน้ำยาเนี่ยยังไม่วิ่งเห็นไหมยังเป็นเส้นสีน้ำเงินอยู่ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ยังไม่เห็น รอยน้ำวิ่งขึ้นมาเราก็ต้องหยดเพิ่มไปอีก1 หยด นะครับ สมมุติว่าครบ2นาทีแล้วน้ำยายังไม่วิ่งแล้วก็มาหยดน้ำยาเพิ่มอีก1หยด น้ำยาเริ่มวิ่งแล้วนะครับเราจะเห็นว่าน้ำยาเริ่มวิ่งแล้วมองเห็นไหม น้ำยาตัวนี้พอวิ่งผ่านเส้นสีน้ำเงินเนี่ย ถ้าเส้นสีน้ำเงินไม่เปลี่ยนสีนะมันต้องเปลี่ยนเป็นสีแดง นะครับถ้ามันเปลี่ยนเป็นสีแดงแปลว่าชุดตรวจชุดนี้ปกติทำงานอยู่ปกติใช้งานได้ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่เปลี่ยนสี ก็แปลว่าชุดตรวจชุดนี้มีปัญหาก็ให้เปลี่ยนชุดตรวจอันใหม่ แล้วก็ทดสอบใหม่นะครับ เราจะอ่านค่า ของผลตรวจเนี่ย ที่นาทีที่10ถึงนาทีที่15เท่านั้นหมายถึงอะไรเราจับเวลาไป10นาทีเราถึงจะเริ่มอ่าน นะครับ แล้วหลังจาก15นาทีผ่านไป ก็ไม่อ่านค่านั้นละมันอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเราก็คือไม่อ่านผลนั้นละเราจะเชื่อถือผลในการอ่าน ในนาทีที่10ถึง15เท่านั้น นะครับ เรียบร้อย ฝากไว้นิดนึงพวกอุปกรณ์ต่างๆที่เราใช้เจาะเลือดเราแล้วเนี่ยควรจะเก็บทิ้งนะครับ เก็บทิ้งใส่ขวดแล้วปิดฝาทุกอย่างเลย นะครับเพื่อความปลอดภัยของ ผู้เก็บขยะ เราก็ต้องเช็ดพวกอุปกรณ์ต่างๆด้วยแอลกอฮอล์ ขอบคุณครับ